บทที่ 54 สายแก้วมองเครื่องพิมพ์กระดาษเอกสารยังรายงานบางชุดที่วิจัยและเตรียมพร้อมสำหรับการพิมพ์อย่างหดหู่ใจเป็นที่สุด คุณว่าฉันเด็กก็เด็กกว่าคุณแค่อายุละค่ะ หล่อนยังไม่หยุดง่ายๆคุณเป็นผู้ใหญ่แต่ตัวแต่ตอนนี้กำลังจะเป็นเด็กเด็กที่ไม่มีความคิดไม่ใช้สติควบคุมตัวเอง ในตาคมจัดแดงเรื่อของเอมิลิอาโนวาวโรดหล่อนเห็นมันส่งประกายร้อนระอุราวถูกหล่อหลอมไว้ด้วยเปลวเพลิงก็ไม่ปาน นี่ถ้าเขาเผาหล่อนด้วยในตาคู่นั้นได้แล้วก็หล่อนคงจะไม่เป็นเถ้าถ่านไปแล้วแหละ เซนโยกินเหล้าทำลายตัวเองมันช่วยอะไรได้คะ ไหนว่าอยากมีคอกม้าอยากทำหนังสือให้สำเร็จเป็นเล่มเห็นหรือเปล่ากินเหล้าแล้วเป็นยังไงก็ต้องมาปวดหัวพูดอะไรไม่รู้เรื่องงานพวกนี้ก็ต้องฉีกทิ้ง หล่อนพูดใส่หน้าเขาอย่างไม่ลดละ ถ้าทำตัวเป็นเด็กไม่มีความคิดอย่างนี้แล้วก็คอกม้าก็ไม่ได้มีม้าสักกี่ตัวหนังสือก็ไม่สำเร็จรู้ไหมคะคนกินเหล้ามากๆน่ะเป็นยังไงเคยเห็นหรือเปล่า ยิ่งพูดหล่อนก็ยิ่งโมโหนึกไม่ถึงมากไปกว่าเขาจะยอมแพ้เอาง่ายๆอย่างนี้กี่เดือนมาแล้วที่หล่อนตั้งอกตั้งใจช่วยเขาทำงานด้วยความหวังดีโดยแท้ ทีนี้ล่ะ เป็นไม่มีอะไรเหลือสักอย่างสอนนักศึกษาก็ไม่ไหวใครเขาจะเอาอาจารย์ขี้เมาไปสอนเด็กในมหาวิทยาลัยคะคราวนี้เซนโยก็จะเป็นหมากลางถนนนอนประแงบประแงบรอวันตายทำอะไรก็ไม่ได้ หล่อนพูดประโยคสุดท้ายอย่างไม่ตั้งใจนัก ความจริงก็ไม่ได้ตั้งใจหรือหมายจะให้มันรุนแรงถึงเพียงนั้นสักนิด หากสภาพของเอมิลี่อาโน่ขณะนี้หล่อนเองก็สุดแสนจะทนได้เอาเสียแล้ว เสียดายสารพัดสารเพ โดยเฉพาะความรู้ความตั้งใจและความหวังที่เขาตั้งเข็มไว้อย่างงดงาม คุณสมบัติเฉพาะตัวที่หล่อนเคยนึกนิยมอยู่ในใจมาช้านานทั้งยังรู้สึกนับถือหน่อยๆหายไปข้างไหนสมดก็ไม่รู้ คนตรงหน้าขบกรามกรอดอะไรก็ไม่สะเทือนอารมณ์และบาดใจเท่าประโยคสุดท้ายของหล่อนนั่นแหละ เสียงที่หล่อนพูดก้องกลับไปกลับมาอยู่ในสมองก่อนจะค่อยๆเลือนกลายเป็นเสียงพ่อ เสียงที่เขาคุ้นมานานตั้งแต่วัยเด็กนั่นทีเดียว เขาทำอะไรไม่ได้นอนเจ็บนอนแบบอยู่บนเตียงขณะที่ปาสกวันแข็งแรงมีกำลังวังชาช่วยพ่อได้สารพัด อารมณ์และสำนึกของเขาขณะนั้นทั้งโกรธทั้งรักสลับกันไปมาเขารักพ่อก็พ่อเป็นคนเลี้ยงเขามาอุปการะเด็กไม่มีพ่อแม่อย่างเขาเป็นอย่างดีขณะเดียวกันพ่อก็เคี่ยวเข็นให้เขาเป็นมาโช เป็นลูกผู้ชายเต็มตัวโดยไม่ต้องคำนึงถึงอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพเด็กที่มีร่างกายอ่อนแอไม่แข็งแรงเพียงไรก็ตาม เขายังจำได้ทุกขั้นตอนว่ามันเจ็บปวดอย่างไรที่จะต้องอยู่ในสภาพของคนที่ทำอะไรไม่ได้แล้วถูกพ่อตำหนิแสดงความผิดหวังให้เห็นในอกในใจเขาขณะนั้นมันเจ็บจนบอกไม่ถูกแล้วความโกรธก็พุ่งขึ้นมาเป็นริ้วๆ เซนยอ ทำไมคุณถึงได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆอย่างนี้ล่ะคะ ใครว่าฉันยอมแพ้ เขาตวาดออกไปสุดเสียงก่อนจะคว้าแขนคนพูดไว้แน่นแล้วบีบแรงๆจนหล่อนนิ่วหน้า เราน่ะมันเด็กเด็กเมื่อวานซืนเพิ่งจะโตเกิดมากี่ปีเชียวฮะเคยสู้เคยรู้เลยว่าแพ้ชนะเป็นยังไง ก็พอรู้ล่ะค่ะฉันเองก็ไม่ได้เกิดมาโชคดีสุขอยู่ตลอดเวลา24ชั่วโมงซะเมื่อไหร่ หล่อนเถียงกลับไป ทั้งพยายามดึงแขนข้างนั้นให้เป็นอิสระหากอุ้งมือของเอมิลกลับแข็งแกร่งคล้ายเหล็กที่กระชับแน่นเข้าไปทุกที ไอ้ที่คุณกำลังทำกับตัวเองอย่างนี้น่ะเขาไม่เรียกว่านักสู้หรอกนะคะคนแพ้ต่างหากต้องใช้เหล้าย้อมใจตัวเอง หล่อนกลั้นอกกลั้นใจพูดออกไป เมื่อนึกเลยไปถึงว่าถ้าเขาจะปล่อยให้งานที่เริ่มทำกันมาตั้งหลายเดือนล้มเหลวไม่เป็นท่าอย่างนี้ฉันไม่เคยยอมแพ้ เสียงเอมิลตวาดก้องอย่างโกรธเกรี้ยวไม่เคยอ่อนแอแล้วก็กลัวอะไรทั้งนั้น กลิ่นเหล้าระเหยแผ่วๆมาต้องจมูกทรายแก้วจนหล่อนต้องเบือนหน้าหนีความสงสารเวทนานั้นยังมีอยู่ครบถ้วนในใจแต่ขณะเดียวกัน หล่อนก็นึกวันๆในกริยาอาการเขาไม่น้อย เอมิลไม่เคยแสดงความหยาบกร้านทางกายให้ปรากฏถึงเมื่อก่อนครั้งที่เขาเข็บเคี่ยวให้หล่อนฝึกเรื่องม้าและการแสดงม้าเพื่อชิงรางวัลก็ตาม ทรายแก้วยังตระหนักถึงความอ่อนโยนที่แฝงอยู่ในรูปแบบของการเคี่ยวชนิดนั้นเสมอมา แต่ไม่ใช่ขณะนี้ ท่าทางคำพูดคำจาและสีหน้าสีตาเขาดูน่ากลัวเป็นที่สุด เอมิลจ้องใบหน้าเนียนๆที่ดูผุดผาดเจิดจ้าในสำนึกที่ไม่มั่นคงเป็นปกติของเขา แสงแดดในห้องดูเป็นสีทองสว่างกว่าที่เขาเคยเห็นท่ามกลางสติที่มีอยู่เพียงครึ่งค่อนและไม่สมบูรณ์ในอกในใจเขากำลังแผดเผาด้วยอารมณ์หลากหลายชนิดที่ประดังขึ้นมาแทบจะพร้อมกัน ที่ร้ายกว่าเพื่อนก็คือคำพูดของหล่อนซึ่งราวกับจะถอดแบบประโยคเดียวกันกับพ่อที่เคยพูดให้เขากระเทือนใจแล้วเลยความวิตกกังวลวิตกอย่างร้ายกาจที่ติดตัวเขามาจนถึงปัจจุบันนี้ คำพูดซึ่งบอกให้เขารู้ถึงความอ่อนแอ ไม่สามารถเป็นมาโช ที่สมบูรณ์แบบของชายชาวเม็กซิกันอย่างที่พ่อต้องการ ความรู้สึกเอ็นดูผู้หญิงตรงหน้าที่เคยแอบแฝงอยู่ในใจเขาช้านานนั่นก็อีก มันแทบจะไม่เหลือในอารมณ์เขารู้แต่ว่าเขากำลังโกรธเกรี้ยวหล่อนเป็นที่สุด นี่หล่อนช่างไม่รู้เลยหรือว่าอะไรก็ไม่ร้ายเข้ากับที่เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนอ่อนแอ ไม่สู้ไม่แข็งแกร่ง เอมิลไม่เหลือสติสตังและความยับยั้งชั่งใจ ซึ่งในยามปกติเขามีอย่างสมบูรณ์และอาศัยมันเป็นเครื่องช่วยให้สามารถดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องอย่างเคย เขาปล่อยให้เจ้าสองสิ่งที่ว่ากระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทางทิ้งไว้เพียงความหยาบกร้านและอารมณ์เถื่อนๆให้พลุ่งพล่านเหมือนน้ำเดือด คนตรงหน้าจึงถึงกับเบิกตากว้างเมื่อถูกเขารวบตัวเข้าไปไว้ในวงแขนอย่างรวดเร็ว แผ่นอกกว้างๆที่เปล่าเปลือยของเอมิลสัมผัสกับความยืดหยุ่นนุ่มนวลชนิดหนึ่งที่ส่งแรงปรารถนาให้ซ่านไปทั่วกายกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนสบู่เหมือนดอกไม้กลิ่นหอมเย็นสะอาดสะอ้านรวยรินจากร่างในวงแขนที่เขารัดไว้แนบอก เอมิล กดริมฝีปากร้อนเผาของตัวเองลงบนกลีบปากนุ่มนวลคู่นั้นแม้จะรู้ว่าหล่อนกำลังดิ้นรนผลักไสเขาอย่างเกลี้ยกล่อมเพียงไรก็ตาม ดิ้นไปทำไมฮะ เขาตวาดหล่อนเบาๆกลิ่นเหล้าคละคลุ้งผ่านลมหายใจที่เป่ารดอยู่ข้างแก้มและซอกคอของสายแก้วทำปากดีเธอก็ชอบฉันอยู่ไม่ใช่หรือมาเรียก็ยังรู้ รู้ได้ยังไงว่าฉันชอบเซนยอ สายแก้วกรีดขึ้นจนสุดเสียงริมฝีปากของเขาเมื่อครู่ที่กดแนบลงมาบนกลีบปากนุ่มนวลของหล่อนนั้นร้อนรุ่มเหมือนถูกนาบด้วยไฟ อย่างคางสักๆที่ไม่ได้ผ่านใบมีดโกนมาหลายวันนั่นก็อีกมันทำให้ผิวแก้มหน้าตาซอกคอของหล่อนเจ็บระคายเคืองไปทั่ว หากอะไรก็ไม่ร้ายเท่าคำพูดคำจาของเขาเมื่อครู่ซึ่งมันจะจี้จุดในใจที่หล่อนเพียรเก็บเอาไว้อย่างล้ำลึกช้านานเต็มทีก็ตาม หากสายแก้วไม่เคยคิดฝันเลยว่าหล่อนจะได้รับการตอบสนองอย่างหยาบคายถึงเพียงนี้ อารมณ์ร้ายๆในตัวหล่อนจึงพุ่งจี๊ดเหมือนประหลอดที่จุ่มในน้ำเดือด ฉันไม่ได้ชอบเซนยอปล่อย หล่อนกรีดเข้าใส่เขาพยายามดิ้นรนปัดป้องใบหน้าที่โน้มมาหา จมูกปากของเอมิลที่เคลื่อนไปทั่วหน้าขณะกำลังซุกไซต่ำลงมาเรื่อยๆเหมือนเปลวไฟร้อนจ้าที่แผดเผาผิวกายหล่อนจนแทบจะมอดไหม้ เสื้อเชิ้ตเก่าๆที่หล่อนสวมอยู่นั้นคงมีอายุเก่าแก่พอๆกับกระดุม 2-3 เม็ดที่ติดไว้นั่นเองด้วยพอหล่อนดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองเป็นพันวันแทบไม่คิดชีวิตแบบนั้นมันก็ขาดผึงพร้อมกันทั้งสองแห่ง ความแต่งตึงสวยงามครัดเคร่งที่เหมือนบัวตูมไหวระริกอยู่เหนือน้ำจึงโดดเด่นผุดผาดท้าทายอารมณ์และในตาคมกริบแดงเรื่อของคนตรงหน้า ดูเหมือนเขาจะตะลึงไปชั่วขณะ ช่วงนั้นเองที่หล่อนได้จังหวะงอเข่ากระแทกโครมเข้าให้ที่ลำตัวของเอมิลเต็มแรง เขาคงเจ็บอยู่หรอก แขนแมนที่รัดหล่อนจึงคลายออก สายแก้วผละจากวงแขนที่รัดลึงเมื่อครู่มือขยุ้มเสื้อด้านหน้าไว้มั่นในตาพร่าพรายด้วยน้ำตาอุ่นๆฉันเกลียดคุณเซนยอไม่นึกเลยโอ๊ยไม่นึกถึงจริงๆฉันเกลียดคุณ หล่อนกรีดออกไปได้แค่นั้นกล่าวอะไรไม่ออกอีกต่อไปความโกรธความอายสารพัดอื้ออึงอยู่ในสมอง หล่อนคว้าได้แก้บน้ำบนโต๊ะข้างประตูนั่นเองแล้วปาเข้าใส่เขาจนสุดแรงเกิดก่อนจะวิ่งออกจากห้องกลับมาถึงเรือนพักของตนเองที่เงียบเชียบปราศจากผู้คน ประตูห้องถูกปิดตามเข้ามาปังใหญ่หล่อนลงกลอนแน่นหนาแล้วนั่งหอบแรงๆอยู่บนเตียง น้ำตาอุ่นจัดค่อยๆไหลรินลงมาตามร่องแก้มคำพูดของเอมิลประโยคนั้นยังก้องอยู่ในหู ทำปากดีดิ้นไปทำไมฮะเธอก็ชอบฉันอยู่ไม่ใช่หรือมาเรียก็เคยรู้ โอ้ย นี่หล่อนจะต้องรู้จักเขามาก็หลายปีเต็มทีเข้านี่แล้วหล่อนไม่เคยเกลียดเขามากมายเท่าครั้งนี้เลย ความรู้สึกหวานๆซึ่งแสนจะนุ่มนวลอ่อนละมุนที่สะสมอยู่ในใจมาช้านานแทบไม่เหลือไว้ให้คำนึงถึง ริมฝีปากทั้งคู่ยังเจ็บ และผิวแก้มหล่นก็แสนจะระคายเคืองเพราะเคราสักๆของเขา สายแก้วลุกไปที่หน้าต่างห้องปิดมันเสียทั้งสองบานกว่าจะทำใจให้สงบและควานหาเสื้อยืดตัวเก่าในกระเป๋าที่ไม่คิดว่าจะเก็บมาใช้อีกขึ้นสวมแทนเสื้อเชิ้ตตัวนั้นก็ต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆวูบหนึ่งที่หล่อนนึกไปถึงมาเรียผู้หญิงที่เคยหลับนอนกับเขาอยู่พักหนึ่งแล้วความโกรธก็แล่นขึ้นมาเป็นริ้วๆ สายแก้วลากกระเป๋าขึ้นมาวางบนเตียงจัดแจงโยนสมบัติทั้งหลายแหล่ของหล่อนลงไปในนั้น หล่อนจะกลับเม็กซิโกซิตี้ไม่อยู่ช่วยเขาทำรายงานอะไรต่อมิอะไรอย่างที่ตั้งใจแต่แรก เก็บของแล้วหล่อนจึงลุกมาที่โต๊ะพิมพ์ดีดนั่งลงพิมพ์รายงานที่ค้างไว้ด้วยอารมณ์ขุ่นมัว รายงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจของเตโปชตลานก่อนสเปนจะเข้ามามีอำนาจและหลังจากสเปนเข้าครอบครอง ลายมือของเอมิลที่จดลงบนโน้ตสั้นๆแบบแนะแนวยังวางอยู่ตรงหน้า หล่อนขยำกระดาษแผ่นนั้นจนเป็นก้อนกลมแล้วปาผลุงลงไปในลังกระดาษ นิ้วยังพิมพ์รายงานต่อไป งานค้นคว้าทางโบราณคดีเกี่ยวกับงานปั้นและเครื่องเคลือบดินเผาแต่ละยุคที่รวบรวมได้ กิจกรรมต้มกลั่นปุลเกว เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ของพวกแอสเท็กโบราณที่ทำจากน้ำหวานซึ่งได้มาจากต้นม้าเกว กระบองเพชรชนิดหนึ่ง รายงานเกี่ยวกับประเพณีสู่ขอการเลือกคู่และการแต่งงานของคนในหมู่บ้านซึ่งสืบสายเผ่าพันธุ์ของพวกแอสเท็กและใช้ภาษานาวัตละมากที่สุด สิ่งเหล่านี้มีข้อมูลพร้อมจะพิมพ์ลงกระดาษเรียบร้อยหล่อนแทบไม่รู้ตัวว่านิ้วทั้ง10ทำงานได้อย่างไรมันเคลื่อนไปมาอย่างรวดเร็วดูจะเร็วกว่าที่เคยทำด้วยซ้ำ ในสมองยังอื้ออึงด้วยคำพูดของเขา หล่อนยังจำในตาคมกริบที่บอกแววตื่นตะลึงของเขาขณะทอดจับผิวกายส่วนที่ควรจะระแวดระวัยปกปิดของหล่อนได้ดี ความโกรธความอายยังอยู่ในจิตสำนึกของทรายแก้วมันเดือดพล่านไปทั่วตัวก็ว่าได้ หล่อนแทบจะไม่ได้กินไม่ได้นอนนอกจากนั่งพิมพ์รายงานตามหน้าที่และคำสั่งจนเสร็จสิ้นเมื่อเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ไม่ยอมเปิดประตูให้หัวหน้าหญิงทำความสะอาดหรือใครทั้งสิ้น เมื่อทรายแก้วออกจากห้องนั้นอีกครั้งหล่อนก็เห็นหญิงสาวพื้นเมืองคนเดิมมานั่งรออยู่แล้ว ฝากกระดาษปึกนี้ให้เซนยอด้วยนะจ๊ะ หล่อนสั่งหัวหน้าพลางรับเสื้อผ้าที่ซักรีดสะอาดลงในกระเป๋า เติมเงินใส่มือให้แกอีกหลายเปโซ ก่อนจะบอกว่า หารถให้ฉันสักคันเถอะจ้ะให้เขาพาฉันไปส่งที่เม็กซิโกซิตี้เดี๋ยวนี้นะ ถึงเขาจะคิดแพงกว่าธรรมดาอีกเท่าตัวก็ไม่เป็นไร คนทำความสะอาดมีสีหน้าแปลกใจเมื่อถามกลับไปว่า ซินยอริต้า ว่าจะอยู่ที่นี่อีกเดือนยังไงคะ ไม่ ฉันอยู่ไม่ได้หรอก หล่อนพึมพำเสียงพร่าเต็มที แล้วพยายามเก็บน้ำตาไว้อย่างยากเย็น สายแก้วทำใจให้เป็นปกติอีกพัก จึงบอกหัวหน้าไปว่า ฉันทำรายงานพวกนี้เสร็จแล้ว เอาไปให้เซนยอด้วย เท่านั้นแหละ คุณจะให้อีฉันบอกเซนยอว่ายังไงล่ะคะ ไม่ต้องบอกเขาเรื่องอะไรทั้งนั้น หารถให้ฉันก่อน พอฉันออกไปแล้ว ค่อยเอารายงานไปให้เขานะ หล่อนสั่ง คนทำความสะอาดรับคำ ชั่วเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แกก็หารถเก่าๆ ที่ดูเหมือนเครื่องเคราจะหลุดกองเป็นชิ้นๆ พร้อมกับคนขับมาให้ ได้ตามที่สั่งเหมือนกัน นี่มานูเอลค่ะ เซนยอริต้า เขารับอาสาจะพาคุณไปส่งที่เมืองหลวง พอดีเขาจะขนแพะไปด้วย คุณนั่งไปกับแพะคงจะไม่เป็นไรนะคะ สายแก้วพยักหน้า แล้วหน่วยตาทั้งคู่ก็ทำท่าจะรื่นๆขึ้นมาทีเดียว หล่อนก้าวขึ้นนั่งข้างคนขับ เสียงแพะร้องเบาๆมาจากหลังรถ แล้วมานูเอลก็ติดเครื่องพารถออกจากที่นั่นไปในที่สุด เอมิลงัวเงียลุกจากเตียง ศีรษะยังหนักอึ้ง กางเกงตัวเก่าที่เขาสวมมาได้ 2-3 วันยังอยู่กับตัว เขาเดินโผเพไปที่อ่างล้างหน้า ตักน้ำเย็นราดศีรษะจนผมเผ้าเปียกโชก แล้วจึงเงยหน้าขึ้น ปล่อยให้น้ำเย็น ไหลรินลงตามตัวอย่างไม่แยแส เหล้า 2-3 ขวดกลิ้งอยู่กับพื้นห้อง เขาใช้เท้าเตะมันจนกลิ้งหลุนๆไปกระทบฝาห้อง ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งบนเตียงอีกครั้ง แล้วอะไรบางอย่างในใจก็ลอยวนขึ้นมา แซม เอมิลพึมพำออกไปอย่างลืมตัว เขาเพิ่งจะระลึกได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถึงมันจะเลือนลางสับสนก็ตามที แซม เอมิลตะโกนออกไปทางหน้าต่างบานที่เปิดกว้าง เรือนพักติดติดกันยังเงียบเชียบ หน้าต่างห้องนอนหล่อนปิดสนิท ผิดจากทุกวันที่เขาเคยเห็น หัวหน้า เขาร้องเรียกคนทำความสะอาดที่เดินตรงมายังเรือนหลังนั้น ด้วยเสียงค่อนข้างดังกว่าปกติ โอ้โหเซนยอ หญิงกลางคนร้องทักด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม อีฉันไม่ได้ปลุกคุณหรอกค่ะ เห็นประตูห้องปิด เมื่อวานคุณไม่ได้ออกมาเลย ไม่รู้ว่ากินอะไรหรือเปล่า เขาไม่ได้โต้ตอบบทสนทนากับคนทำความสะอาด แต่หันไปคว้าเสื้อที่กองอยู่กับพื้นขึ้นสวม ก่อนจะเดินเร็วๆ ลงจากเรือนพัก เดินแกมวิ่งไปที่เรือนใกล้ๆ จบ บทที่54 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ